โดนหัวไปดี สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JiwJeed Channel นะคะ คลิปนี้ก็มาเจอกับเนยอีกแล้วในเกม Free Fire เดี๋ยวเรามาไต่ rank 4v4 กันค่ะ ไป อุ๊ย มาขวาหนึ่ง โดนแหละ โดน โดนหัวไปดี มา เบอร์3กำลังโดนยิงอยู่ เอ๊ะอยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอเลย อุ๊ย เรากำลังไปช่วยแล้ว ไม่ทันละ กระโดดไหมฉันยิง แป๊บนึงแป๊บนึงขอเพิ่มยาก่อน สุดยอดไปดี เลิศต่อไปรอบ2ค่ะ
You may have brawn, but I have the brain.
ไปต่อจ้า มาดีมาดี อุ๊ย โอ้ยช่วยไม่ได้แล้วแหละ โดนหัวไปดี เอาให้ตาย เฮ้ย โอ้ จบละ แวว ไม่เป็นไร เอาใหม่เอาใหม่ มา ชืด ไปค่ะ ตามคนนี้ไปแล้วกัน อุ้ยนั่นไง ซุ่มไว้ซุ่มไว้ อุ้ยเขายิงเบอร์2อุ้ย ไม่ได้ไม่ได้ อุ๊ยอะไรเนี่ย พันยาพันยา อุ๊ย เล่นโง่มากเลยฉัน โอ้เล่นโง่มากเลยอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่
This is nothing to worry about.
เมื่อกี้เลยเล่น
I always have a backup plan.
โง่มาก มาทุกคนเอาใหม่เอาใหม่ จัดไป จัดไปอย่าให้เสียจัดไปอย่าให้เสีย เราต้องเล่นเป็นตัวของตัวเองซะละ เมื่อกี้ตามเพื่อนเยอะไปหน่อย เอ๊ะตกใจหมดเห็นเสื้อสีขาวๆเฮ้ย โอ้วิ่งโดดๆเนี้ยเลยอ่ะ ไม่ได้ โอ้โห ใหญ่ยับ
This is nothing to worry about. I always have a backup plan.
ไปทุกคน เราจะแพ้อยู่แล้ว โอ้ย อุ้ย พลาดแล้วหนึ่ง มาเฮ้ย เฮ้ยทุกคนกลัวเนี่ย โอ้โห จบแล้ว โอ้โห สู้ไม่ได้หรอก 2-1 โอ้โห ทุกคนพยายามเต็มที่แล้ว แต่พี่เล็กก็ได้ MVP อยู่นะ โอ้ยลดเลย โอเคค่ะ EP นี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ เอ้า ไม่ได้ MVP โอเคครับ บ๊ายบาย